ประวัติพระอาจารย์หนูจันทร์ หรือพ่อท่านหนูจันทร์ อดีตเจ้าอาวาสวัดพัทธสีมา อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านมีนามเดิมว่าหนูจันทร์ จันปาน เกิดเมื่อวันพฤหัสเดือน 6 ปีมะเมีย พ.ศ. 2436 ที่หมู่ 7 ตำบลเขาพระบาท อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 18 ปี แล้วก็ได้อุปสมบทที่ณอุโบสถวัดแดง ตำบลเขาพระบาท อำเภอเชียรใหญ่ เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านก็มุ่งมั่นตั้งใจศึกษาในพระธรรมวินัยและพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง พ่อท่านหนูจันทร์ได้เดินทางไปจำพรรษายังวัดและสำนักต่างๆมากมายหลายที่หลายจังหวัด แต่ท่านได้สร้างความเจริญให้กับวัดแดงมากมายค่ะ อย่างเช่น ท่านได้สร้างพระประธานในอุโบสถนะคะจำนวน 3 องค์ แล้วก็โรงเรียนประชาบาลวัดแดง และท่านยังได้วางรากฐานการศึกษาโรงเรียนประชาบาลหลายโรงเรียน ทั้งในอำเภอเชียรใหญ่ และอำเภอหัวไทร พ่อท่านหนูจันทร์เป็นศิษย์เอกของอาจารย์ชูเท่า ท่านฝึกฝนวิชาต่างๆ จนเป็นผู้ที่มีพลังจิตแข็งกล้ามากท่านหนึ่ง โดยเชื่อกันว่านะคะ ท่านสามารถย่อขยายร่างลงไปอาบน้ำในกาน้ำได้ ท่านถือเคล็ดวิชาไสยศาสตร์ และสำนักวัดพัทธสีมาก็เป็นที่ขึ้นชื่อมากในวิชาอาคม ท่านเป็นที่นับถือมากของชาวบ้านลุ่มน้ำปากพนัง หัวไทร หรือว่าระโนดสงขลา หรือยังประเทศมาเลเซียค่ะ ต่อมาพ่อท่านหนูจันทร์ได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ในปีพ.ศ. 2525 เมื่อเวลา 17:30 น.รวมอายุได้ 89 ปี 69 พรรษา ศพหลวงพ่อนะคะ ก็ได้ปลงศพผ่านไปเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2527 ซึ่งก่อนหน้าที่หลวงพ่อจะมรณภาพ ศิษยานุศิษย์ได้เคยถามหลวงพ่อว่า ถ้าหากหลวงพ่อมรณภาพลง สังขารของหลวงพ่อจะเป็นอย่างไร และจะให้จัดการอย่างไร พ่อท่านก็ได้บอกกับศิษย์ว่า จะให้เน่าก็ได้ ไม่ให้เน่าผุพองก็ได้ จะเอาอย่างไหนล่ะ แต่ทว่าจะอย่างไรก็ตาม ห้ามเก็บศพไว้ ให้ทุกคนช่วยกันเผาทำลาย ทำให้คณะศิษย์นิ่งอึ้งไปหลายคนในครั้งนั้นนะคะ นับได้ว่าหลวงพ่อได้รู้อนาคตการ หลังจากเก็บศพไว้เวลา 2 ปี ก็ได้เปิดศพของหลวงพ่ออีกครั้ง เมื่อวันศุกร์ที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2527 ปรากฏว่าสังขารของหลวงพ่อนะคะ ก็ไม่เน่าเปื่อยแต่ประการใด ต่อมาในวันจันทร์ที่ 13 สิงหาคม พ.ศ. 2527 ตอนประมาณบ่าย 3 ก็ได้ทำการปลงศพหลวงพ่อตามที่หลวงพ่อได้สั่งเอาไว้ ท่ามกลางเสียงคัดค้านกันมากมายค่ะ ในวันปลงศพนะคะ ประชาชนก็ต่างกรูเข้าไปเก็บจีวรเอาไว้เพื่อสักการะบูชา พอวันรุ่งขึ้นนะคะ ประชาชนก็เข้าไปเก็บทั้งอัฐิทั้งเถ้าถ่านกันอีกระลอกหนึ่ง ด้วยความเคารพศรัทธาในพ่อท่านหนูจันทร์มิเสื่อมคลาย พ่อท่านนะคะ ถือได้ว่าเป็นพระนักพัฒนา และก็นักปฏิบัติไปพร้อมๆกัน ท่านมีสายตาอันยาวไกล ท่านใช้ชีวิตอุทิศเพื่อการศึกษาเพื่อศาสนาอย่างแท้จริง ตลอดจนนะคะ ท่านมิได้ละเว้นการบำเพ็ญเพียรทางด้านวิปัสสนาธุระ ประพฤติปฏิบัติดำรงตน ตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิและปัญญา